คุณผู้ชมคะไปติดตามเหตุการณ์ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์กันบ้างค่ะคือผู้ปกครองที่เขาเป็นแอดมินกลุ่มของผู้ปกครอง ของนักเรียนที่เรียนในสารศาสตร์เนี่ยออกมา
ครับ
เรียกร้องนะคุณเถกเพราะว่าเขาได้หนังสือมาจากโรงเรียนบอกว่าให้ให้ลูกเนี่ยไปหาที่เรียนใหม่นะคะโดยอ้างเหตุผลว่าผู้ปกครองรายนี้ไม่ให้ความร่วมมือคราวนี้ลูกสาวจะทำอย่างไรเออ
อืมอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดเดียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวท่านจะสับสนก็คือว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองเขาเนี่ยพยายามที่จะให้โรงเรียนนะครับก็คือพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการศึกษาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ก่อนหน้านะฮะที่มีการทำร้ายร่างกายเด็กอนุบาลอันนี้เนี่ยเป็นอีกเคสหนึ่งไปเลยคือเขาพยายามอยากให้โรงเรียนเนี่ยพัฒนาแต่ปรากฏว่าการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันก็ไม่นาน
กระทำแบบนี้โรงเรียนใช้คำว่าเป็นปรปักษ์ต่อการบริหารโรงเรียนเชิญให้คุณเอาลูกไปเรียนที่อื่น
จนถึงปัจจุบันนี้ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนช่วงที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์มี
ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยเขาได้รับหนังสือจากโรงเรียนให้ไปร่วมกันหารือด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยเป็นแอดมินของกลุ่มสมาคมผู้ปกครองออนไลน์
ก็เริ่มรวบรวมปัญหากับผู้ปกครองหลายๆคนว่า ในโรงเรียนมันมีปัญหาอะไรบ้างเพื่อจะเอาปัญหาพวกนี้
ครับ
เหล่านี้ไปคุยกับทางโรงเรียนว่าเออสามารถปรับปรุงแก้ไข
ในกลุ่มสมาคมผู้ปกครองเนี่ยปกติแล้วเขาจะมีการพูดคุยถึงเรื่องสิทธิอะไรต่างๆของลูกเขาอยู่แล้วไงคะโรงเรียนเชิญหนังสือ
ประเด็นพวกนี้ได้อย่างไรบ้าง จน ระยะเวลามันผ่านมาพอสมควร
ให้ไปร่วมการหารือกันไปประชุมชี้แจงกันที่โรงเรียนปรากฏว่า
ข้อตกลงที่ทางโรงเรียนได้ทำไว้กับทาง กระทรวง
เขาก็มีการรอที่จะให้ให้โรงเรียนเนี่ยทำหนังสือเชิญมาคราวนี้โรงเรียนไม่ได้ทำหนังสือเชิญมาก็เลยไม่ได้เข้าไปร่วมประชุม
ทางรัฐมนตรีช่วยครับสิบกว่าข้อ ก็เราก็ตามดูกันอยู่ว่ามันไปถึงไหนแล้ว ซึ่งหลายๆอย่างเราเห็นแล้วว่า
ครับ
อยู่ดีๆโรงเรียนก็ส่งจดหมายมาให้ที่บ้านเลยค่ะลงนามโดยผู้อำนวยการโรงเรียนเลยนะคะว่าให้ผู้ปกครองรายนี้เนี่ยหาที่เรียนให้ลูกสาวภายใน
มันไม่คืบหน้า เราก็ใช้วิธีลักษณะ ทวงถาม
เก้าสิบ วันโรงเรียนเตรียมเอกสารเอาไว้ให้แล้วนะคะผู้ปกครองบอกว่างงมากเลยทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นโรงเรียนทำแบบนี้เด็กจะคิดอย่างไรก็เลยอยากจะร้องเรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็เพื่อให้ความเป็นธรรมกับลูกของตนเองด้วยนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ